สบายดีพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเนาะ เอ่อ Xin chào เว้าภาษาเวียดเด้อขอโทษเด้อเว้าน้อยหนึ่งเพราะว่าพวกเวียดมันเบิ่งคลิปข่อยนะพ่อแม่พี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ อ่า ฟังเวียดน้อยหนึ่งฟังลาวไทยเฮาหน่อยหนึ่งเนาะ ข่อยกลับมาจากช้อปปิ้งละไปตลาดจักหน่อยข่อยแชร์ให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อว่าข่อยซื้อหยังมาเด้อแต่ว่าก่อนอื่นขอกินกาแฟก่อนพวกเจ้า กินกาแฟกินกาแฟกัน
เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนลางฉันทุ่มเท ทุกอย่างเธอก็ทิ้งความไป
กินกาแฟอยู่ไสนะข่อยเว้าได้แท้แล้วก็บ่ทออยู่บ้านเด้ อยู่บ้านนี่กินจอกใหญ่ๆสมใจแล้วก็ กาแฟบ้านรู้สึกว่าแซ่บนะอยู่ไปกินกาแฟอยู่นอกบ้าน คุ้มใจกินซื่อๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้องสิเอามาให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อว่าข่อยซื้อหยังมาเด้อ นะ ได้สลัด ได้อีหยังอันนี้เขาเอิ้นอีสังวะ เออเขาเอามา โอ๊ยคอยเพลงหน่อยหนึงก่อนเนาะ
คงอีกนานแสนไกล ให้ก้อนหิน สิ้นใจ ฉันก็คง
อันอันนี้เขาเอามาแบบว่ากินกับนั่นก็ กินกับอีหยังวะเฟรนช์ฟรายนะ ฟริต อ่าก็ไหนนะอ่าคงเวียดน้อยก็หยีกอยฮะ อันนี้ผัวข่อยแล้วมักกิน มักกอกนะ ร้านนี้อีก แล้วกินน้ำเฟรนช์ฟรายนะ ข่อยซื้อมาบักคาข่อยข่อยกินหลายนะพวกเจ้าข่อยมักกินเนี่ยก็คือพวกเจ้าเห็นตอนข่อยไปกินข้าวนอกบ้านพวกเจ้าเห็นบ่ไปกินน้ำหมูนะ อันนี้ข่อยกลางคืนข่อยมักเอามาทอดแล้วกินน้ำสลัดนะ บ่แม่นทอดเอาไปเข้าเตาอีหยัง เตาอบไร้น้ำมันหั่นนะ นี่ cái này nè cái này không biết nói cái gì. แล้วก็ไปได้ไก่สิเอาไปอัน ให้เอื้อยเฮ็ด ของกินไม่กิน ต้มเค็ม บ่ได้ซื้อหลายเท่านี้ ได้ไก่ แล้วก็ได้นี่อีกมาอีกสามแปะนี่ อันนี้มันไก่ ไก่งวง ไก่ไหนล่ะถึดถึด ถึดถึดก็ยีอ่ะโอ้ยคงเบียด ไก่งวงพวกเจ้า เอามาเฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำกับปุ้นหน่อไม้นะรู้ป่ะ ได้มาสามแปะ บ่ได้อย่างหลายเด้อเธอนี่เพราะว่า ซื้อทุกทิศนึงนะข่อย มันทิศนึงอะเนาะข่อยข่อยมักคนมักออกนอกบ้านไปลิ้นหั้นนะ ข่อยมันล่ะบ่คือผู้อื่นข่อยไปเจอแล้วข่อยก็ซื้อซื้อซื้อหั้นนะ คนมักซื้อเอาเนาะเอาซะๆเนาะ จะได้ขนมนี่ เอามากินน้ำกาแฟนี่ แล้วก็ได้อ่า แอปเปิ้ลถุงหนึ่ง เท่านี้แหละพี่น้องเครื่องซื้อซื้อมื้อนี้เด้อเท่านี้ เจ้าหน่อยเขาเอามาให้พวกเจ้าเบิ่งเสียเจ้าหน่อยก็กาไปให้เอื้อยข่อยเฮ็ดให้ข่อยกิน แล้วเจ้าพวกเจ้าฮู้บ่ข่อยไปได้หยังมาอีกข่อยไปได้ คนข่อยข่อยมักเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าม่านบ้านน่ะนะเออ เอ่อข่อยก็ไปเจอมันมันลดราคาพวกเจ้าเออ อันคันผู้ใดมักซ่องข่อยก็กดไลค์กดแชร์กดกดอัน ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อน่าฮักน่าฮักทุกผู้ทุกคนเด้อพวกเจ้ากดให้ข่อยแด่ มากินกาแฟอีกก่อนพวกเจ้า เนี่ย อันพระธาตุนะมันชิล้นบ้านละ ไปเห็นเห็นมันรุด ก็ซื้อมาจะมาใส่ขนมนี่แหละ แล้วพวกเจ้าเห็นบอกเขาได้ผ้าม่านมา
ดีกับเธอมาแสนนานคิดว่าสัก
เขาบ่ได้ซื้ออันเดียวได้พวกเจ้าถ่ายเบิ่งดูเสียพวกเจ้าเบิ่ง โอ้ย นะ
เธอยอมเห็นใจ
เนี่ยซื้อมา
ก้อนหิน
สี่อัน
ทนถึงเจอ
หนึ่ง สี่อันเจ้าฮู้บ่สี่อันเป็นอย่างนี้กูจะเอามาใส่แล้วกูใส่พวกเจ้าเบิ่งเด้อ ข่อยสิเปลี่ยนตัวนี้นะเห็นบ่ ข่อยสิเปลี่ยนตัวนี้เห็นบ่ ตัวนี้อยู่นี่สองอันแม่นบ่นี่ เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่นี่อยู่นี่นี่สองอันแม่นเนาะตัวก็จิละมานี่อีกนี่สองอันนี่ เห็นบ่นี่ นี่เป็นสี่อัน อันนี้เสร็จแล้วข่อยซื้อสี่อันพวกเจ้า อะไร อีกนึงข่อยมักสีมันน่ะนะพวกเจ้าว่าบ่ อันนี้นะ ตามหลักนะ มันเอ่ออันเดียวนี่ได้ยี่สิบเก้าเหรียญยี่สิบเก้าเหรียญยี่สิบเก้ายูโรเนาะยี่สิบเก้าเหรียญพวกเจ้าลองไล่ดูคันว่าเป็นเงินเงินบาทกับพันสองร้อยบาทเนาะยี่สิบเก้าเหรียญมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสิบ สิบห้าเหรียญเออสิบห้าเหรียญสิบสี่เหรียญปลายสิบห้าเหรียญแล้วก็ซื้อสี่ผืน Cái này nè, cái này là một cái là à, hai hai trăm hai trăm bảy hai chục bảy. Cái này là promotion có mười hai đồng này. Noi mua bốn cái. Noi noi à phe noi à cái này nè, cái này là à, bỏ cái này nè này เอาใส่อยู่นี่แล้วซื้ออีกพวกเจ้าอันนี้ซื้อปลากั้งน้อยเสื้อไปเปลี่ยนตามห้องน้ำอะนะ คนข่อยพวกเจ้าเอ้ยข่อยคนเฮาเนาะชีวิตคนเฮาเกิดมาเนาะก็อยากอยู่งามๆอยากอยู่แบบสดชื่น บ้านงามเฮาก็มีชีวิตชีวาพวกเจ้าว่าบอกคือพระเพิ่นเว้าแหละ ว่าคนเฮานี่ต้องให้จิตใจเบิกบาน ให้บ้านงามๆโอ๊ยพวกเจ้าก็คือฮ้อนเถอะพวกเจ้าโอ้ยแก้เสื้อก่อนเด้อผมรู้สึกว่าข่อยฮ้อนโอ้ยฮ้อนเอาเสื้อไปไว้ก่อนเด้อพวกเจ้าเด้อมาละแล้วก็บ่ได้หยังแล้วก็ได้อันอิหยังอันนี้เขาเอิ้นอิหยังโอ้ยเห็นหยังซื้อว่าถุงใส่อันใส่อันพวกเอ่อเครื่องแต่งหน้าหวีอิหยังนะเพื่อเวลาข่อยไปไปไปเที่ยวไปหยังนะเนี่ยพวกเจ้าข่อยเมียนก่อนเด้อจังหน่อยข่อยผัวข่อยมาข่อยสิให้ผัวข่อยแล้วเปลี่ยนให้ข่อยได้เปลี่ยนบัดเวลาข่อยเปลี่ยนแล้วข่อยสิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเนาะนี่สีมันงามบ่พวกเจ้า Đẹp không đẹp không chị? ในพระถาดนี่จะเอามาเปลี่ยนพระถาดใส่ขนมเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาไปล่างก่อนอย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อเว้าเวียดนามหน่อยนึงแน่เว้าเวียดนามเว้าลาวมีหยังเนาะคันมักซ่องข่อยก็ข่อยก็สิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเรื่อยๆเอากำลังใจให้ได้แม่ เพราะว่าเฮ็ดมาบ่มีไผเบิ่งก็บ่อยากเฮ็ดเด้เนาะคันเฮ็ดมามีคนเบิ่งคนหยังก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆหยังนะเออก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องคันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ข่อยให้ถูกให้ถูกเอ่อลอตเตอรี่ กิน กินกาแฟกันพวกเจ้า นี่ อันนี้แอปเปิ้ล พวกเจ้าก็เสียพวกเจ้าเบิ่งเด้อบ่แม่นว่าผลไม้บ้านบ่มีเลย มีเลยแต่ข้อยก็ซื้ออีกพวกเจ้าเอาข้อยเสียพวกเจ้าเบิ่งเด้อ มา มาเบิ่งผลไม้นำข่อย มาพวกเจ้าเบิ่ง เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ผลไม้ อ่ะแอปเปิ้ล นี่นะแล้วก็ยังซื้ออีกนี่ อ่ะ ก็เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวนะ ละก็มัวมัวมัว โอ้สาวอังนะ อังเหี่ยวเหี่ยว อ่ะพวกเจ้านะข่อยสิเอาซีนนี่ใส่ถุงยางเอาไปให้เอื้อยก่อนละ ให้ซีนสามแตะ แตะหนึ่งนี่เป็นเงินบาทเท่านี้ก็ประมาณเด้อ อ่าแตะหนึ่งเป็นเงินบาทเท่าแตะหนึ่งตัวนี้นี่นะมันแปดเหรียญพวกเจ้าก็สามร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ สองร้อยกว่าบาทนี่ โลหนึ่งโลหนึ่ง อันนี้ก็ อันนี้ก็ บ่แม่นเด้เนาะสิบหนึ่งนี่มันสี่ร้อยเด้เนาะสามร้อยกว่าสามร้อยกว่ากับสี่ร้อยเนาะอันนี้นี่ก็ประมาณสามร้อยสามร้อยบาท อันนี้คือกันประมาณสามร้อยบาท อันนี้นี่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็ประมาณสองร้อยบาท ขนมกินน้ำกาแฟนี่ก็บ่แม่นบ่มีได้อพวกเจ้าเอามาเบิ่ง นะนะก็เหี่ยวเหี่ยวก็มัวมัวมัว ไทยก็หยีก็มัวหน่อย น่ะเห็นบ่ เห็นพวกเจ้าเห็นบ่ข่อยบ่ได้เว้าเป็นเด้อพวกเจ้าเห็นบ่ ซื้อมาอีก อยู่บ้านบ่มีไผกินแต่ข่อยก็ซื้อไว้นะบักคาม เด็กน้อยอยู่หน้าบ้านน่ะนะข่อยมักเอาให้เขากิน เวลาเขาออกไปนะเขาฮ้องหาข่อยเด็กน้อยนี่เขาก็ฮู้เด้พวกเจ้าว่าเฮาเอาขนมมันกินนะมันก็ฮ้องหาเฮาได้ <laughs> ก็ก็ก็ซื้อไว้ให้เขาเลยกินน่ะ มันก็บ่เท่าใดแล้วพวกเจ้าว่าบ่เนาะต่างต่างเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดทำบุญน่ะนะ เจ้าว่าบ่เออเฮ็ดทำบุญทำหยังกับคนนี่แฮ่งได้บุญซ้ำเด้พวกเจ้าเขาบ่มีอยู่บ่มีกินแล้วเฮาเฮามีแล้วเฮาก็แบ่งปันไปนะพี่น้องพวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ เออ ผู้ใดอ่ากดไลค์กดแชร์ขอให้ฮักสุดหัวใจเด้อถูกลอตเตอรี่เด้อพวกเจ้า มื้ออื่นนี่สินัดกับอัน มื้ออื่นนี่ นัดกับเอื้อยฮักกับผัวแล้วออกไปกินข้าวอีกได้มื้ออื่นนี่ อ้าวเงยไม้ อ่าดีอังเกิมอเวกจีทองอเวกแบกนา พวกเจ้า พากเสียงในทิมเว้าสองภาษาพวกเจ้า พี่น้อง คลิปนี้วางคนนี้เด้อพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ให้ข้าพเจ้าได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อว่าให้มีกำลังใจได้เฮ็ดหั้นนะเพราะว่ามันบ่มีคนเบิ่งข่อยก็บ่อยากเฮ็ดเด้เนาะพวกเจ้าว่าบ่คันมีคนเบิ่งข่อยก็อยากเฮ็ดนะบ่พอข่อยมักไปนั่นไปนี่เรื่อยๆนะคันข่อยไปไสข่อยก็สิถ่ายมาให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องฮะอาเจ้า จี เอ็ม ห้าอ่ะพี่น้องลาก่อนเด้อเจอกันใหม่เอ่อ คลิปหน้าเนาะอะไรบ๊ายบายลาก่อน